น้ำช่วงนี้ซื้อรถแถมอหย่างเนี่ย
แถมไปแล้วจ้าเอ้ย เอ้าก็แถมไม่หลีก็ไม่ได้ว่าเรียนแถมแล้วก็เปิดน้ำแน่นี่ อยากเล่นอยากเล่นนี่
จริงจัง จริงจังเขาจะได้รู้ว่าแถมอะไร
นี่ ในแถมเนี่ย
จริงจัง
จริงจังขอชิมาบริเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
iPhone เหรอ
iPhone กระแถมพี่น้อง iPad กระแถมพี่น้องบ่นำซ้ำบ่ได้มีสองรายการซ้ำนี่
มีอย่างอีก
ข่อยแถมอีกเลย แถมมันกับบ้าน10,000 ส่วนลดอีก20,000พี่น้อง
10,000 ส่วนรถนี่คืออย่าง
ส่วนลดค่ารถแหมลดอีก20,000ผู้หนาว
รถ20,000
เออ แล้วกะโปรขับฟรีอีก60มื้อ
ขับฟรี 60 บาท
ว้าว พี่น้องจะได้รายการใดเลือก
เลือกได้เลยบ่
เลือกเอาเลยได้รายการใดเลือกเอาเลย
เอา อันนี้เพื่อนสิเสื้อบ่นี่ว่าเขาสิหายเพื่อนเนี่ย
แถมอีหลี พี่น้องมาเอาป่ามาเอาก่อนสิ้นปีนี่ข่อยแถมอีหลีข่อยเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคนไหนที่สนใจออกรถนี่ มาเอาโปรเด็ดๆโปรดีๆแบบนี้เลยก่อนท้ายปีนะคะ และที่สำคัญออกรถมูเจ้าอย่าคิดว่าจะได้ใส่เงินก่อนหลาย ๆ เด้อเพราะว่าหยังเขาดาว 24 บาทตามโปรยิง 24 บาทนี่คือจบเลยจะไม่ต้องเอาอีกอย่างมาเพิ่มเติมอีกเพราะว่าจะซื้อไม่ได้จ่ายค่ะอย่างหูบอ
เลิศ แมนบอก
ค่าโอนเจ้ากับบ่ได้จ่ายพอระบอเจ้ากับบ่ได้จ่ายหญิง ค่าต่อภาษีเจ้ากับบ่ได้จ่ายค่าดำเนินการต่างๆเจ้าบ่ต้องจ่ายนะคะ แถมฟรีอีกประกันภัยอีก1 ปี บริการฉุกเฉินอีก1 ปีเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องจ่ายอย่างทั้งสิ้นค่ะ เอาเงินมาให้24 บาทจะว่าเอารถจากเต็นท์ข่อยไปเลยนะคะพร้อมกับของแถมสุดพิเศษแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมมานะจ๊ะสองสาวเราอยู่จ้า บ๊ายบาย